นี่คือ Powdera นะครับที่ตั้งใจอยากจะให้เป็นสมุนไพรสกัดแบบใหม่ ความใส่ใจใหม่ในรูปแบบสองครับ ก็เป็นสมุนไพรพลูคาวเราอยากจะยกระดับสมุนไพรไทยเราให้ไปไกลถึงระดับโลกซึ่งสมุนไพรไทยเราถ้าเราจะเอาไปเป็นกำมันก็คงไม่ไหววันนี้เรามีแบบน้ำและเรามีแบบขวดแต่ว่าบางทีคนจะต้องเดินทางออกข้างนอกเราก็เลยใส่ใจในเรื่องของการทานในเรื่องของการบริโภคในเรื่องของการนำไปให้กับคนที่เรารักได้เพราะฉะนั้นการที่เป็นผงเนี่ยเราตั้งใจที่จะเป็นผู้นำของสมุนไพรในเรื่องของสมุนไพรรูปแบบใหม่ ด้วยเรื่องของนำสมุนไพรไทยตามความเชื่อเดิมมาผ่านงานวิจัยหรือเทคโนโลยีในการปรับเปลี่ยนให้เขาเป็นสองง่ายต่อการพกพาครับ
ตัวผมเองเนี่ยครับได้ศึกษาค้นคว้ามาประมาณหนึ่งนะครับก็พบว่ามีงานวิจัยในต่างประเทศนะครับจำนวนมากที่มีการตีพิมพ์นะครับเกี่ยวกับพลูคาวอยู่มายาวนานแล้วนะครับเราเลยเริ่มที่จะมีการศึกษาวิจัยจริงจังเพื่อให้ได้สารที่มีความบริสุทธิ์มากขึ้นสารออกฤทธิ์ที่สำคัญนะครับในพลูคาวเนี่ยก็จะมีพวกสารประกอบฟลาโวนอยด์ซึ่งประกอบด้วยพวกเควอซิตินและลูตินนะครับที่เป็นสารประกอบหลักๆซึ่งสารเหล่านี้ครับก็จะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ดีซึ่งถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญของการใช้ประโยชน์ของสมุนไพรไทยครับ
เราก็เลยมองว่าการที่เราจะเอาทรัพยากรในดินที่เป็นสมบัติของไทยเราเนี่ยขึ้นมาให้คนได้รับรู้เนี่ยต้องผ่านการทดสอบและวิจัย Powdera วันนี้ที่ตั้งใจก็คือเป็นสมุนไพรเป็นงานวิทยาศาสตร์เป็นความศรัทธาและก็เป็นอนาคตของสมุนไพรไทยครับ